คำเตือนครับคำเตือนคลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมไม่เหมาะกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับเด็กๆไม่ควรรับชมและไม่ควรทำตามโดยเด็ดขาดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมขอขอบคุณทุกท่านครับ
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับเราเช่นเคยครับเกม Roma กันอีกแล้วครับผมโอเคครับผมวันนี้ก็มีงบอยู่300 บาทนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่างบ300ของเราเนี่ยจะสามารถบวกกันได้หรือเปล่านะครับผมโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นก็รอเลขโอ้ยเลขตอนนี้ถึงพันแล้วครับผมเราก็สามารถกดเพิ่มได้เลยนะครับผมหรือจะกดลดเหลืออะไรก็ได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะไปกดเปิดเทโบกันสักหน่อยครับเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเคล็ดลับนะผมเล่นแบบกดเทโบจะได้เร็วเคล็ดลับให้มันเร็วขึ้นนะแต่ไม่รู้จะบวกหรือเปล่านะผมอ่ะไม่เป็นไรครับอ้าวแล้วครับก็ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับผมจังหวะนี้ มาเปิดที่9ไปก่อนครับแบบเบาๆแล้วกดต่อไปครับดูเรื่อยๆรอบนี้ยังไงมาครับเราไหลไป2คอมโบ จัดมาครับผมขวาช่องแรก ไม่เข้าครับผมเกือบเข้าเหมือนกันครับผมขวานกับโล่ ลุ้นกันต่อเลยแล้วกันครับรอบนี้ยังไง สี่แถวมาครับผมแบบเบาๆโอ้โหแล้วแจกันช่องแรกครับเกือบนะเกือบแจกันช่องแรกครับเกือบ5แถว ไปครับลุ้นต่อครับผมโอ้โหเงียบครับ จัดมารอบนี้ก็เงียบโอ้โหไม่น่าบวกแน่นอนนะผมว่าเกมนี้จะบวกหรือไม่บวกก็ต้องวัดใจกันหน่อยมายังไง โอ้โลไม่เข้า ขอดูแบบสวยๆนะช็อตนี้สวยๆนะ เพิ่มมาให้นี่ต้องสวยๆนะโรมาเข้าใจไหม โอเคครับรอบนี้1ครั้งไม่เข้าครั้งที่2ไม่เข้าครั้งที่3ยังไงครับ โอ้ยครั้งที่4โอ้ยมาครับเบาๆ โอ้โหว่าวไปตั้งหลายรอบเพิ่งเข้านะเนี่ย เอามาครับรุ่นที่15ครับผมตอนนี้ รู้สึกว่าออกอาการเงียบๆไปนิดนึงครับ ขอจัดที่30ดูสิ วัดใจกันเลยแล้วกันครับผมตอนนี้ลองวัดใจกันดูนะ มาครับมงกุฎ4แถวครับโอ้ย200เฮ้ยแค่4แถวก็200เลยเหรอมาครับผมเราเล่น30นี่หว่าก็พอประมาณแหละมา โอเคครับได้มา300ครับผมโอ้โหช็อตเมื่อกี้สวยงามมากมาครับตอนนี้ขึ้นมา400เป็นที่เรียบร้อยขอกำไรแค่เนี่ย แค่600มาถึง600นี่พอเลยนะท่านผู้ชม ไปครับลุ้นกันต่อครับ มาดูกันว่าเราจะบวกกันได้หรือเปล่านะเกมนี้ ยังไงครับผมมาครับ โลโอ้ยบายมาแทนครับแล้วไหล1ไป2 combo แล้วเข้า3 combo ครับอีก1ครั้งคือ free spin โอ้ไม่เข้าครับผม นึกว่าจะได้ free spin มาครอบครองครับเกือบได้ครับผมเข้าแค่3 combo นะ ลุ้นกันต่อครับผมมา จัดไปเราต้องไล่ไปเรื่อยๆยังไงล่ะ4แถวกับ5แถวแล้วไหลไป2 combo อย่างนี้เข้า3เลยหรือเปล่าเกือบเข้าครับผม จัดไปได้แค่2 combo ครับมา190เลยนะอุ้ย600แล้วครับ มาครับอย่างนี้มันต้องมีอีกอะไรฉุดเราไม่อยู่แล้วแหละผมว่า ขอ big win อีกสักครั้งมะผิดคำพูดอีกแล้วเรา ขอ big win อะแก้ตัวขอ big win หรือว่าแบบ อะไรก็ได้ขอบวกแบบโหดๆนะ มายังไงครับผมเงียบ ยังไงล่ะรอบนี้ยังไงอุ้ยโบนัสมา2โอ้ยเบาเกินครับผมช็อตนี้แล้วลุ้นกันต่อไปเรื่อยๆมา รอบนี้ยังไงครับ5แถวมาแล้วไหลไป2 combo ครับผม แล้วแจกันไม่เข้าครับ รอแจกันแถว3มงกุฎมาสังงานครับอยู่แถว400กันอีกเช่นเดิมครับผมแล้วไป1 combo ครับช็อตนี้แล้วไหลมา2เข้า3เลยหรือเปล่า ไม่เข้าครับผมไม่เข้า3 combo นะ โอ้ยช็อตนี้เงียบครับบุ้ม ปับ45ครับเบาๆแล้วไหลไป2 combo อีกแล้วโลโอ้ยแจกันมากั้นไว้ครับผมเลยไม่ได้โล่ลงมาครับ เฮ้ย มารู้งี้600ตอนนั้นน่าจะเลยดีกว่าอ้าวช็อตนี้มา190ครับ สวยงามครับผมยังได้ลุ้นอยู่600อีกเช่นเดิม ยัดไปเลยครับหมันไส้ มายังไงล่ะครับ ไหลไป2 combo สิไอ้น้องอย่างนี้300ครับผมสวยงามครับผมมา เอ้ยนึกว่าจะไม่มาครับโอ้โห900ครับผมกำไร2เท่าครับผมจังหวะนี้มาครับขอ 1,000 เลยมา ไหนๆมาถึงขั้นนี้แล้วขอลุ้นให้ถึง 1,000 ได้ไหม จัดมาหน่อยโลมาขอสักครั้งหนึ่งเชื่อฟังกันสักหน่อยมา ลุ้นกันต่อครับผมลุ้นกันต่อมา โอเคครับรอบนี้มาเบาๆแล้วไหลไป2 combo ครับ4แถวครับ3แถวจัดมาได้สวยครับแล้ว3 combo ครับแล้วอีก1ครั้งโอ้ยแจกันกับ โอ้โหโลกขวานกับแจกันครับ ไม่เข้าครับผม จะถึงพันหรือเปล่าเนี่ยมาอีกนิดเดียวเองขอเถอะมา เดี๋ยวดูอีกสักพักครับต้องมีอะไรสวยๆเรียบร้อยครับผมโอ้โหช็อตนี้เข้า สวยงามครับผม976ครับ โอเคครับผมพอแล้วครับผมไม่น่าจะมามากกว่านี้แล้วนะผมว่า โอเคครับก็ขอยุติการเล่นมึงเท่านี้เลยละกันครับผมก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยครับส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนละกันครับผมถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดกิจกรรมดีๆหรือการแจกของเราเนี่ยอย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนด้วยทั้งเพจทั้ง YouTube นะส่วนคลิปนี้ขอตัวแล้วครับบ๊ายบายครับผม
Models popping bottles.